สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ของแม่หมูสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่หมูสิพาไปเยี่ยมยาม ถามข่าวอาจารย์อ้วน ถามข่าวเพิ่นกันนะพี่น้อง อาจารย์อ้วนงวดนี้คือมิดแท้น้อเป็นจังใดน้อจ้าบ่อยากแม่หมูก็สิพาไปเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์อ้วนกันเนาะค่ะเนาะได้เลขจังใดฝันจังใดเป็นจังใดคือมิดคือมีแท้สิว่าแม่หมูบ่นำบ่ถามบ่ตามให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนสิไปถามข่าวถามสารทุกข์สุขดิบอาจารย์อ้วน แม่หมูกะขออธิบายตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะมีคอมเมนต์มีอยู่สองคนสองช่องเนาะค่ะเนาะเขามาถามแม่หมูคนหนึ่งถามแม่หมูว่า เอาเลขนำเพิ่นมาให้เงินเพิ่นอยู่บ่ยามเลขเพิ่นเข้านั่นน่ะบ่แม่นว่าสิเอาตั้งแต่เจ้าของซื้อถูกแล้วเอาแต่เจ้าของบ่แบ่งปันให้เซียนเหน่งอันนี้แม่หมูขอบอกตรงนี้เลยเนาะค่ะ ขอไขข้อข้องใจให้หายสงสัยเลยนะคะสำหรับท่านที่ถามนะคะ แม่หมูขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อช่องนะคะแต่จะ
เพราะมามีเสียที
อธิบายไขข้อสงสัยข้องใจให้คือว่าทุกคลิปทุกครั้งที่พี่เหน่งขี่จักรยานเดิน หรือทุกครั้งที่แม่หมูเห็นหน้าพี่เหน่ง แม่หมูจะเอาเงินให้พี่เหน่ง ถึงจะมาบอกหวย ถึงจะมาคุยด้วย แม่หมูก็ให้ไม่ใช่ว่าแม่หมูเป็นคนใจจืดใจดำไม่ใช่ว่าแม่หมูมีแต่จะเอาไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่ได้อะไรแล้วเขาจะมาให้เราเฉยๆทุกคนให้ก็ต้องหวังผลนะคะคุณผู้ชม อันนี้สำหรับท่านที่สงสัยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคลิปเซียนเหน่งนะคะ ที่แม่หมูลงไปเนาะที่แม่หมูลงไปเลขแกเข้าทั้งบนทั้งล่าง แม่หมูอยากตอบแทนแก แม่หมูก็ให้เงินแก ให้ทุกครั้งทุกคลิป ไม่ว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ แม่หมูให้เซียนเหน่งทุกครั้งอย่างที่บอกแม่หมูให้ทุกครั้ง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือพี่เหน่งนะคะ คุณผู้ชม คนที่รู้ดีที่สุดก็คือพี่เหน่ง แล้วเลขที่บัญชีที่แม่หมูให้ไปนะคะ ในวันที่หวยออก คือชื่อบัญชีว่านางวันเพ็ญเรไรนะคะ คุณผู้ชม นางวันเพ็ญเรไรเป็นภรรยาของพี่เหน่ง ที่แกมีเมียอยู่คนเดียวนะคะ แกมีเมียอยู่คนเดียวชื่อนางวันเพ็ญเรไร พี่เหน่งอย่างที่ถ้าทุกคนติดตามถ้าแฟนคลับติดตามคลิปของแม่หมูตั้งแต่ต้น คุณผู้ชมจะรู้ว่าพี่เหน่งไม่มีบัญชีนะคะ แม่หมูเคยถามแกหลายครั้งแล้ว ว่าพี่เหน่งมีบัญชีไหมแกบอกว่า คลิปที่แล้วถ้าดูจนจบ พี่เหน่งบอกว่าไปเปิดบัญชีรอเลยละกันพี่เหน่งบอกอย่างนี้คือแกยังไม่มีบัญชีแกก็พูดไปเฉยๆแต่แกยังไม่ได้เปิด บัญชีที่แม่หมูลงไปชื่อนางวันเพ็ญเรไรนะคะเป็นบัญชีของภรรยาของพี่เหน่งนะคะ แล้วทีนี้บัญชีของแม่หมูชื่อนางสาวทันชนกนะคะคุณผู้ชมมีใครโอนเงินมาบัญชีนางสาวทันชนกไหมคะถ้ามีแม่หมูจะไปกดออกมาแล้วก็ทำคลิปมอบให้เซียนเหน่งนะคะถ้าไม่มีแม่หมูก็จนปัญญานะคะในบัญชีแม่หมูมีเงินไม่ถึง200 บาทหรอกค่ะคุณผู้ชมนะคะแม่หมูขอบอกไว้ตรงนี้เลยแล้วก็คลิปอาจารย์อ้วนนะคะอย่างที่แม่หมูบอกคลิปอาจารย์อ้วนเข้ามีแฟนคลับ FC โอนเงินมาให้ค่าขนมอาจารย์อ้วนเลขที่บัญชีที่แม่หมูลงไปนะคะคุณผู้ชมเลขที่บัญชีที่แม่หมูลงไปชื่อว่านางบรรทมสายสิงห์นะคะคุณผู้ชมเป็นแม่แท้ๆของอาจารย์อ้วนนะคะ แม่หมูเลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามีใครโอนเงินมาให้ อาจารย์อ้วนหรือว่าโอนเงินมาให้เซียนเหน่งอันนี้แม่หมูไม่สามารถรู้ได้นอกจากท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ ในคลิปของแม่หมูว่าแม่หมูโอนเงินให้เซียนเหน่งแล้วนะโอนเงินให้อาจารย์อ้วนแล้วนะเท่านั้นเท่านี้อันนี้แม่หมูรู้แม่หมูเห็นแต่แม่หมูไม่สามารถเอาออกมาพูดได้หรือว่าเอาไม่สามารถไปเบิกเงินมามอบให้ได้เพราะบัญชีนะคะฟังดีๆนะคะบัญชีเป็นบัญชีของแม่อาจารย์อ้วนเป็นบัญชีของภรรยาพี่เหน่งนะคะฟังดีๆนะคะไม่ใช่บัญชีแม่หมูถ้าใครโอนเงินมาชื่อบัญชีว่านางสาวทันชนกนะคะนางสาวทันชนกเดือนจันทร์นะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปค่ะเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะแม่หมูจะไปเบิกมาแล้วระบุด้วยว่าประสงค์ให้ใครนะคะวันนี้มีอยู่คนเดียวนะคะคือคุณครูพิมพ์ โอนเงินมาเลขบัญชีแม่หมูนะคะเป็นเงิน500 บาทวันนี้แม่หมูก็เลยจะนำไปมอบให้อาจารย์อ้วนโดยคุณครูพิมพ์บอกว่าระบุว่ามอบให้อาจารย์อ้วนนะคะเป็นค่าบูชาตัวเลขของอาจารย์อ้วนนะคะเข้าใจตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะแม่หมูไม่ได้โกรธนะคะไม่ได้โกรธแฟนคลับแต่แม่หมูอยากอธิบายให้คุณผู้ชมฟังว่า จะให้แม่หมู มอบเงินให้พี่เน่งเพราะว่าแฟนคลับโอนเงินมาให้พี่เน่งแล้วทำคลิปให้คุณผู้ชมดูอย่างที่ FC คอมเมนต์มาแม่หมูทำไม่ได้อย่างที่บอกบัญชีมันเป็นบัญชีแฟนของพี่เน่งแล้วจะให้แม่หมูทำคลิปมอบไปถอนเงินต้องให้แฟนพี่เน่งไปถอนเงินแล้วมาทำคลิปมอบ ให้พี่เน่งอย่างนั้นแม่หมูอายนะคะไม่กล้า ไม่กล้าถามแกด้วยซ้ำว่าเงินแฟนคลับโอนมาได้เท่าไหร่แม่หมูไม่กล้านะคะแม่หมูถือว่าเป็นมารยาทนะคะถ้าเขาอยากจะบอกเขาจะบอกแม่หมูเองถ้าเขาไม่อยากจะบอกเขาก็ไม่บอกอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าแฟนคลับโอนเงินเข้าไปในบัญชีของเขานะคะคุณผู้ชมคะเข้าใจตรงกันแล้วนะคะงั้นก็สรุปเอาง่ายๆก็คือว่า ไม่มีใครโอนเงินมาให้แม่หมูนะคะไม่มี FC ท่านใดโอนเงินมาให้แม่หมูฉะนั้นแม่หมูก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าใครโอนเงินมาไม่เหมือนบัญชีทำบุญนะคะคุณผู้ชมบัญชีทำบุญเป็นชื่อแม่หมูแม่หมูจะบอกได้ว่าคนนั้นนะชื่ออันนั้นชื่อนั้นนะชื่อนี้นะโอนมาเท่านั้นนะเท่านี้นะแบบนี้อันนี้แม่หมูสามารถเอามาแจกแจงได้นะคะเพื่อความชัดเจนเพื่อความสบายใจนะคะว่าเงินของท่านถึงวัดทุกบาททุกสตางค์นะคะแต่อันนี้ท่านไม่ได้โอนมาให้แม่หมูแล้วจะให้แม่หมูรู้ได้ยังไงถ้าเป็นแบบนั้นแม่หมู ยอมให้โอนมาได้แต่แม่หมูก็ต้องทำคลิปแล้วก็พูดชื่อเขานะคะเหมือนที่คุณครูพิมพ์นะคะคุณครูพิมพ์วันนี้โอนมาให้อาจารย์อ้วน500 บาทแม่หมูก็ได้นำไปมอบให้กับอาจารย์อ้วนด้วยตัวเองนะคะ เข้าใจแม่หมูด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่า แม่หมูไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าเป็น FC แฟนคลับของแม่หมูตั้งแต่ต้นนะคะจะรู้ว่าแม่หมูไม่เคยลงเลขบัญชีตัวเองเพื่อให้แฟนคลับโอนเงินมาให้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะถึงเลขแม่หมูจะเข้าถึงเลขพ่อหมูจะเข้าแม่หมูไม่เคยให้แฟนคลับโอนเงินมาให้เข้าใจแม่หมูตรงนี้ด้วยนะคะไปค่ะคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอยากเห็นอาจารย์อ้วนแล้วอาจจะเบื่อหน้าแม่หมูแล้วแม่หมูพูดเยอะแยะมากมายแต่ขอให้เข้าใจแม่หมูไว้ตรงนี้ด้วยว่าแม่หมูน้อยใจค่ะคุณผู้ชม ค่ะไปค่ะคุณผู้ชมไปอย่างน้อยๆแม่หมูก็ได้คุยได้อธิบายให้คุณผู้ชมฟังแม่หมูก็รู้สึกสบายใจคลายกังวลลงได้มากแล้วนะคะไปค่ะคุณผู้ชมไปดูความเป็นอยู่ของอาจารย์อ้วนกันนะคะวันนี้ไปดูซิอาจารย์อ้วนฝันหรือยังนะคะอ้วนนั่นอ่ะล่ะอ่ะแฟนคลับเพิ่นฝากเงินมาให้
แฟนคลับซื้อหยังนอ
ครับผม
โอ้ครับ
อันคู่ไลน์มาเป็นจังได
อยู่สื่อแล้วใครแน่อยู่เหรอ
เอ้ ตีงบ่ได้เลยลุกบ่ได้เลย
ลูกนั่งไหนอยู่ครับนั่งอยู่ปลายเตียงหมดเลยนี่เลย
เอ้
ลูกของไปนั่งกับปลายเตียงหมดเลย
แฟนคลับขึ้นฮอดอยู่มันก็เป็นจังซี่ล่ะเลขก็ได้งวดเข้างวดบ่
เออ จังหวะเลย
เฮาก็บ่ต้องไป
อย่าไปซีเรียสมัน
ซีเรียสเอบอกเลยว่าอย่าไปซีเรียสหยังบ่หยังก็บ่ต้องไปซีเรียส
ครับ แฟนคลับเพิ่นก็เข้าใจอยู่มีหลุดมีเข้ามีบ่เข้า
แฟนคลับเพิ่นก็เข้าใจ เอสิบวกพ่อใหญ่หนึ่งก็หาเข้าหาบ่
ครับ
สามงวดห้างวดจังเข้าเที่ยนึง
อ่า
เฮานี่ติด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 กันแค่เว้นงวดเดียวเพราะว่าหยังเพราะว่าอ้วนให้เลขหน่อยบางหันเฮาให้เลขหน่อยตัวเฮาย่านเกินไปโพดบัดหน้าเฮาอย่าไปย่านเด้อล่ะเด้อ
ครับ ครับ
อัน
ฝันซะก่อนจังสิโทรมาหาอีก
นี่ท่านฝันในช่วงนี้ฝันกันจำมาได้ก็เลยลืมไป
นอนนอนนอนสิได้ฝัน <laughs> แฟนเขาคนคือฮอดคือเก่านั่นล่ะล่ะอย่าไปคิดอีหยังหลาย
ครับ ฝันอยู่จำไม่ได้
มันอยู่จำบ่ได้เออจำได้จังโทรจังให้ยายโทรไปบอกเอเด้อ
จำได้จำได้เดี๋ยวให้มันเล่าถูกบอกเหรอ
โอเคโอเคโอเค
เรื่องแก่ฝัน
มีแห้งแข็งแรง
แม่งอยู่
ลูกแลนไว้ไว้ลูกแลนไว้ไว้
เออว่าอยู่
นี่เด้อค่ะอาจารย์อ้วนเด้อมื้อนี้แม่หมูก็ขออนุญาตเขามาเยี่ยมเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันสิมีอัน FC ผู้หนึ่ง FC ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าพ่อหมูตีเลขความฝันของอาจารย์อ้วนเป็นเลข3โตเนาะค่ะเนาะเพิ่นถือนำความฝันของอาจารย์อ้วนงวดวังหันจำนวน500บาท บอกเลยว่าแม่หมูบ่เคยเอาเงินของผู้ใดถึงสิโอนมาบัญชีแม่หมูก็สร้างทุกบาททุกสตางค์ฮอดอาจารย์ฮอดเจ้าของคลิปทุกบาททุกสตางค์เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็คือจังนี่ล่ะเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์อ้วนซื่อๆมาถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันหรือยังงวดนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ทันได้ฝันเนาะค่ะเนาะก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะงวดใดเพิ่นฝันแม่หมูก็สิตามให้คือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะฝากขอบคุณอัน คุณพิมพ์นะเด้อค่ะ คุณพิมพ์สุภาเนาะเพิ่นสิอยากให้ออกสื่อหรือบ่อยากให้ออกสื่ออันนี้แม่หมูก็เพื่อความสำบายใจเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็ขอบคุณคุณครูพิมพ์แทนอาจารย์อ้วนนะเด้อค่ะเด้องวดหน้าต่อไปจังใดก็ขอให้ถือรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณแทนอาจารย์อ้วนนะเด้อค่ะเด้อ อังซั่นละอ้วนเด้อ
ครับครับครับ
เออไป
อ่า
เมียได้บาดนี้เด้อ
ครับครับ
บอกยายแน่มาหาก็บ่เห็น
เออเราไปซอยงาน
นะพอได้ซื้อ
บอกโอ้แม่นล่ะ
ต้มขนมกิน
เออขนมเศร้านะ
น้ำเศร้านะ
ขนมเจ้านาจังแต่ละละอย่างเมียเด้อจังเออ
ครับครับครับ
ครับ
จัง
ฝันเราโทร
ครับ
แต่ละ
บอกดอก
ครับผม
ครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับพ่อหมูกับพ่อมาเยี่ยมมายามอาจารย์อ้วนเนาะมื้อนี้เนาะก็ที่เห็นนี่แหละครับอาจารย์อ้วนเพิ่นก็
ไปบัดนี้ไป อย่างเมียได้จากได้วันเด้อ
ไปไสมาไสบ่ได้เพิ่นก็อยู่แต่ในเฮือนครับผม
โอ้โอ้โอ้ขอโทรศัพท์ขอ
ครับ พ่อหมูก็อยากให้ท่านผู้ชมหรือ FC ทุกคนที่เห็นนี่แหละครับส่งกำลังแรงใจ
เจ้าอันงานเป็นจังได
แต่ละคน
ก็จะไปทำงานบ่
ให้อาจารย์อ้วนย่างได้เนาะครับเนาะ
บ่คือฮอดเมียบ่เนาะ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงสิต่อไปเนาะครับเนาะ
อดเอาอดเอา
สำหรับ
ลิ้นกับฟันนี่อยู่ด้วยกันมา
มื้อนี้พ่อหมูก็สิพ่อมาเยี่ยมอาจารย์อ้วนซ้ำนี่เนาะครับเนาะมื้อใหม่จังสิเพิ่นฝันจังสิมาใหม่เนาะครับเนาะ
แบบนี้แหละด่ากันทุกวัน แต่ก็มัน
สวัสดีครับผม
กันไม่ได้